สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม DAEMON Tools นะครับ อันดับแรกคือเข้า Google ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์ search เข้าไปว่า DAEMON Tools นะครับ ก็จะขึ้นให้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ของเว็บที่มีชื่อว่า mawto โหลดนะครับ แล้วก็สังเกตดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ กดที่คำว่า here ครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดไฟล์เลยครับ จะติด Password เราก็เอา Password จากตรงนี้นะครับ เอาละครับ ก็จะเปิดไฟล์ได้เรียบร้อยนะครับ ทำการติดตั้งได้เลยครับ ภาษาก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ว่าอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกภาษาอะไรนะครับ ส่วนผมของผมเลือกภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับคนที่ติดตั้งแล้วก็จะมี reinstall กับ uninstalling นะครับ ถ้าใครอยากจะลงซ้ำอีกรอบเหมือนซ่อมแซมว่ามีส่วนไฟล์หายก็ลงอันนี้ครับ แต่ส่วนใครถ้าอยากจะติดตั้ง เอ้ย ยกเลิกการติดตั้ง ก็ให้กดเลือก uninstall ได้เลยครับ ของผมเลือก repair นะครับ พอ reinstall ก็จะทำการยกเลิกก่อนนะครับ เอาละครับ คราวนี้มาถึง สาม อันที่ให้เลือกนะครับ ก็คือ personal license ก็คือใช้ license license นี้เอามาจากไหนก็คือต้องซื้อกับทางเว็บโดยตรงครับ ส่วน Com- commercial license ก็ใช้ license เหมือนกันครับ ดังนั้นเรามาเลือก free license นะครับ แล้วก็ next ต่อนะครับ อันนี้ The Free Weather นะครับ จะเป็นซอฟต์แวร์ เอ่อเขาเรียกประมาณว่าของแถมครับ ถ้าใครอยากใช้ก็กดติ๊กถูกที่ I agree ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้ก็กดออก ส่วนตัวของผมกดออกนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็นี่จะ destination folder ก็คือตำแหน่งของไฟล์ที่เราได้ติดตั้งลงไปนะครับ ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของ Drive ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็กด browse แล้วก็แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์เอาแล้วก็วางได้ แล้วก็ทำการติดตั้งครับ แล้วก็กด install ด้วยครับ ถ้าเราไม่กด install ไฟล์ก็จะไม่สามารถทำงานได้ครับ เรียบร้อยครับ ทำการติดตั้งเสร็จสิ้น กด finish นี่ครับ ก็จะโชว์รายละเอียดสำหรับผู้ที่อยากใช้โปรแกรมให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ก็สามารถซื้อได้ครับ ในราคา ห้าจุดเก้าเก้า ดอลหรือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท บาทไทยครับ กดออก ครับ ตัวอย่างหน้าโปรแกรมก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ Skip Tutorial เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครเพิ่งใช้ใหม่ๆก็กด Next ครับ เพื่อดูรายละเอียดของโปรแกรม งั้นกระผมขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ